เบาๆค่ะพี่
ครับเบาๆว่าเรื่องการเมืองไหม นะสวอะไรอย่างเงี้ย
อยากมีอะไรอยากพูดไหมล่ะคะ
นะ <laughs> เอาเขาห้ามเหรอ
หรืออยากจะพูดอะไร
เฮ้ยบ้านเราเสรีนะเราพูดได้ <laughs> แต่อาจจะไม่เห็นกูอีกต่อไปเลย <laughs> หายไป <laughs> หายไปจากวงการแล้วอ่ะ จ้ะเบาๆไง
จ้าจ้าจ้าคือเอาถามถึงเรื่องไอ้ละครนั้นเห็นพี่แอนบอกว่าบทโหดมากแต่ปิดกล้องไปแล้ว
ครับ มันยาว ถ่ายกันนานนานแบบเป็นปีอะฮะ
ค่ะ
ก็ เนื้อหามันโหดอยู่แล้วอะมันก็ dramatic มากมันก็แบบเราก็เข้าใจเขาอะคือ อาจจะผมอาจจะโดนเค้นมาแนวนี้มาเยอะมั้งก็เลยแบบอาจจะไม่ได้แบบกระทบขนาดนั้นแต่ว่าก็ยอมรับมันก็เห็นบางมีถึงขั้นแบบพี่แอนเขาแบบไม่ไหวอะ
อืม
คือแบบ ไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยคือมัน emotional ล้นจนแบบ ก็ตกใจเหมือน กันนะเราเห็นเราแบบโห ต้องแบบ ไปช่วยแบบให้กำลังใจแบบแบบ take it easy แบบสบายๆก่อนนะอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจอ่ะมันแบบ และเรื่องมันโฟกัสไปทาง ตัวละครผู้หญิงด้วยที่รู้สึกว่าโดนหักหลังโดยสามีเขาใช่ไหมฮะ มันไปเล่าฝั่งเขามันก็เลยมันจะแบบยิ่งเก็บกดสำหรับเขาอ่ะ
แล้วอย่างฝั่งเราล่ะโอ้โหเอาคนรักครอบครัวมาเล่นแบบนี้
<laughs> โอ้เล่นยากมาก เล่นยากมากเข้าสู่ตัวละครยากมาก ไม่หรอกคือ เราไม่เคยคิดจากมุมของเราอยู่แล้วพอเราเป็นตัวละครเราก็คือ มันเป็นชีวิตของเขาไม่ใช่ชีวิตของเราเราถึงแม้ว่าบางทีมันก็อาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่มันติดกลับบ้านไปหรือจากบ้านเราติดเข้าไปที่ตัวละครนั่นคือมันธรรมชาติของคนเราอยู่แล้วแต่ว่าโดยรวมนี่คือเราแยกแยะอยู่แล้วคือบางทีเรามองกลับไปที่ตัวละครเราก็แบบ คิดจากมุมผมว่ามันทำอย่างนี้ได้ไงวะ
อืม
มันเป็นคนอย่างนี้ได้ไงวะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็ต้อง create ตัวละครแล้วเราก็ต้องตีความจากมุมมองของตัวละครว่า เราก็ไม่อยากจะให้มันเป็นตัวละครแบบ มิติเดียวที่แบบแค่เป็นคนชั่วเฉยๆเราก็ต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมเขาต้อง ทำอย่างนี้กับภรรยาเขาทำไมเขาถึงมีคนอื่น เราก็เชื่อว่าคนเราทุกคนเกิดมามันก็ไม่ได้เป็นคนเลวหรอกมันก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเขามาถึงจุดนั้นก็ต้องหาเหตุผลเอา
แล้วอย่าง character ที่ติดกลับไปอะไรเงี้ยมุมไหนบ้างคะพี่
มันก็ ทุก character ที่ผมเล่นนะบางทีมันก็จะมีแบบ ท่านขุนก็ติดกลับไปบ้างบางทีมันก็เป็นตัวละครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบติดกลับไปเป็นแบบ เหมือนไปใช้อะไรกับคนอื่นแต่มันอาจจะเป็นเพราะมันยังอยู่ในหัวแล้วเรายังแบบคิดถึงบทคิดถึงสถานการณ์ แล้วบางทีเราอาจจะแบบ ผ่านซีนที่มันแบบอะไรแรงๆกับ อย่างพี่แอนเองอะไรเงี้ยอย่างที่เราเล่าให้ฟังว่าบางที เขาก็ได้เจอบางซีนที่เขาก็แบบถึงจุด ขีดแบบสุดของเขาเหมือนกันเราก็แบบ เราก็จะจำหน้าของเขาที่เขาแบบเขาสุดเขาไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะมันก็อาจจะมีแบบ ติด มันไม่ใช่ถึงขั้นว่าความทุกข์แต่มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่แบบ มันรู้สึก มันอาจจะเป็น รู้สึกสงสารตัวละครมั้งมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่สงสารว่าทำไมมันต้องทำกันอย่างนี้อะไรเงี้ย
พอมันปิดกล้องไปแล้วเหมือนโล่งไหมคะหรือว่ามันไปกดดันเรื่องอื่นอีกว่าเอ้ยกระแสจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเอาจริงๆเรื่องกระแสนี่ผมเป็นคนสุดท้ายที่ควรจะคุยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เป็น หนึ่งคือไม่ได้เก่ง ทางด้านสร้างกระแสอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ติดตามเรื่องกระแสก็เลยแบบ มันผมเชื่อว่ามันเป็นหน้าที่ของ ฝั่งทีม marketing ใช่ไหมครับมันไม่ใช่หน้าที่ผม
อ่า
แต่ผม ก็รู้สึกโล่งอะฮะว่าแบบอ่ะมันจบแล้ว1 ปี ที่ต้องอยู่กับตัวละครนี้อะไรเงี้ยก็มันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ up and down อะไรเงี้ยมันก็มีช่วงที่แบบดีมีช่วงเอาพูดกันตรงๆมันก็มีบางช่วงที่เราถกเถียงกัน ในทีมงานเองหรืออะไรก็ว่ากันไปมันหลายความรู้สึกในระยะเวลาปีที่ผ่านมาผมก็เลยรู้สึกว่าปิดกล้องไปเราก็ปล่อยทุกอย่างแล้วก็แบบ ก็เป็น ความรู้สึกที่ภูมิใจและ happy ว่าเราแบบเฮ้ย เราจบเรื่องนี้แล้ว
ช่วงนี้ก็เหมือนผลงานหลากหลายมากเลยมันตีกันไหมคะบทนั้นบทนี้หรือว่ามีวิธีการสลัดแต่ละ
ก็
character ยังไงอะพี่
ไม่ คือมันอาจจะเป็น เพราะ จากหลังโควิดมันเก็บกดมั้งมันก็เลยแบบอยากแสดงตัวนี้อยากแสดงตัวนั้น เพราะก่อนแบบช่วงโควิดตอน ต้นๆเราก็แบบเฮ้ยดีจังเราได้พักงานอะไรเงี้ยแต่พอผ่านมาปีหนึ่งเราแบบเริ่มคันแล้วเริ่มแบบอยู่ไม่นิ่งแล้วแบบเฮ้ย กูต้องไปทำงาน
อืม
กูต้องกลับไปอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ยก็เลยพอกลับมามันก็เลยแบบเฮ้ยบทนี้น่าสนใจบทนี้น่าสนใจก็อาจจะเลยรับค่อนข้าง หลากหลายเพราะหลังจากนี้ก็ยังมีหนังอีก3เรื่องที่ยังไม่ได้ฉายแล้วก็ตัวละครก็แตกต่างกันหมด
อืม อืมแต่ว่าปิดกล้องหมดแล้วหรือว่ามีเรื่องไหนที่
ปิดกล้องหมดแล้วฮะตอนนี้โล่งแล้วตอนนี้ไม่รับแล้วตอนนี้เบรกมาโฟกัสเรื่องสร้างบ้านสร้างบ้านให้เสร็จ
อ่า อ๋อ
ผมไปสัญญาครับคุณภรรยาเขาว่าจะเสร็จ เพื่อเป็นเรือนหอให้ ตอนเราแต่งงานกันใช่ไหมฮะแต่มันไม่เสร็จไงแต่ตามสไตล์แบบ ก่อสร้างประเทศไทยอะเนาะ <laughs> เขาบอก6 เดือนก็แปลว่า1 ปีอะไรประมาณเนี้ยฮะ
เราต้อง
<laughs> อันนี้
เผื่อ
เลยมาเยอะแล้ว
<laughs>
ครับก็โฟกัสเรื่องทำบ้านอยู่นะ
แล้วเรื่องแบบปั๊มทายาทล่ะเป็นไงบ้างคะทริปฮันนีมูนปั๊มทายาท
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ <laughs> ได้จะปั๊มอะไรฮะเดี๋ยวอันนี้เอาพูดตรงๆคือตอนเราแต่งงานตั้งแต่แรกเนี่ยไม่เคยคิดว่า จะ มีน้องอยู่แล้วอันนี้แบบพูดแบบตรงๆเลย ไม่ได้ติดไม่ได้มีอคติไม่ได้แบบไม่อยากมีหรือไม่ใช่อย่างนั้นคือมันก็คือแค่ไม่ได้คิดที่จะมี แต่ยอมรับว่าหลังจากที่แต่งมาเนี่ยมันก็มีคนทักเยอะเนาะมันก็จะมีคนมาแบบ เมื่อไหร่ยังไงโอ้ยโตไปเดี๋ยวเหงานะบลาบลาบลาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คิดอะ
อ่าฮะ
โดนกล่อมไปเรื่อยๆอะตอนนี้ทุกวันนี้ก็เนี่ยสร้างบ้านก็เริ่มมีแบบเอ๊ะหรือว่าเราจะมีห้องเผื่อไว้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้พร้อมนะหมายถึงว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่เรา ยังคิดจะทำร่วมกันก่อนที่จะ เริ่ม ขบวนการความคิดแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือมีความคิดเห็นตรงกันว่าแบบยังก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ฮะแล้วก็ เขาอายุห่างผม9 ปีด้วยใช่ไหมเขาอายุน้อยกว่าผมแล้วเขาก็เป็นแบบ working woman อ่ะเขาก็เป็นคนแบบมีกิจการมี dream ของเขาที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ชีวิตคู่เขาไม่ได้แบบ dedicate ชีวิตมาเพื่อแบบ มาปฏิบัติต่อ สามีอย่างเดียวอย่างนี้ใช่ไหมมันเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากทำในชีวิตแล้วก็ผมก็อยากให้เขาทำผมอยากให้เขาไปสำเร็จในแบบพวก goal ส่วนตัวของเขาด้วย ซึ่ง ในอีกไม่รู้กี่ปีถ้าสมมติเหลือเร็วๆนี้เหลืออีกนานก็ได้ไม่มันไม่ได้สนใจเพราะเรามี commitment ที่มันเป็น forever อยู่แล้วใช่ไหมเรามี forever ที่จะมาคิดเรื่องพวกนี้ มันไม่ได้แบบจำเป็นต้องทำทุกอย่างเดี๋ยวนี้แล้วถ้ากลับมาเรื่องลูกเนี่ยพ่อผมเองยังมีลูกตอน60กว่า มันก็ ในเราก็ต้องยอมรับด้วยเทคโนโลยีด้วยหลายอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ต้องรีบขนาดนั้น
แล้วถามความถามเรื่องบ้านขอเจาะลึกหน่อยได้ไหมคะว่ามันโหอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
อ่า พยายามจะให้เสร็จสิ้นปี สิ้นปีหมายถึงแบบ
อ๋อ
แอร์ฉ่ำ มีไฟ น้ำไหลอะไร ประมาณนี้ฮะก็หมายถึงสิ้นปี เข้าไปพร้อมเสื่อกับหมอนได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เสร็จทั้งหมดนะ
อ๋ออันนี้คือเราพูดบอกกับสถาปนิกกับผู้รับเหมาหรือว่าเราหมายถึงว่าเราจะกำลัง แข่งกับการ
มัน
หา
มีดราม่าหลายอย่างตามสไตล์ก่อสร้างในประเทศไทยนะคือมันก็ตามประสบการณ์ผมไม่ได้จะบ่นอะไรหรอกเพราะว่ามันบ่นมาเยอะละปรงเข้าใจพอเขาบอกว่าไม่ทันเราก็โอเคครับครับครับตามนั้นนะครับ
อืม
พอเขาบอกว่าเดือนนี้เราก็บวกไปอีก3 เดือนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็แต่ก็
อื ม
ค่อยๆไปเพราะว่ามันก็เป็นบ้านที่เราตั้งใจที่จะเป็นของเราสองคนและเป็นครั้งแรกที่ผมสร้างอะไรที่มันเป็น ไม่ใช่แค่เพื่อตัวผมเองอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้มันออกมาให้ดีที่สุด
ค่ะนอกจากเวลาบานปลายงบ
อ่า
บานปลายไหม
บานปลายหมดทุกอย่างฮะคิดไว้คิดเผื่อไว้แล้ว
อ๋อ
เขาบอกว่าเดือนนี้ก็บวกไปอีก30%เขาบอกว่าเท่านี้ก็บวกไปอีก30%ประมาณเนี้ยฮะ
ก็แค่ผู้รับเหมาเหมือนส่งงานช้าเฉยๆแต่ไม่ได้โกงใช่ไหมคะพี่
อ๋อไม่ คืออย่างที่ว่าเราผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเยอะแล้วเรา เป็นคนที่ทำงานค่อนข้าง ลงมือเองอะไรเงี้ยคือผมไปเป็นคนที่แบบค่อนข้าง ไป ทำเรื่องดีไซน์เรื่องของการออกไปคัดสรรวัสดุที่เราเอามาใช้ในบ้านอะไรเงี้ยคือผมไปซื้อไปทำเองแบบหลายอย่างนะ ก็ไม่ได้ห่วงเรื่องโกงเรื่องอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่มันไม่ได้แบบ เพราะจริงๆนะมันคือเราเข้าใจอะว่าแบบ มันชอบมีคนพูดคำนี้กับ แบบผู้รับเหมาหรือก่อสร้างในไทยนะแต่ว่า บางทีมันเป็น เราไม่เข้าใจเองอ่ะเราไม่เข้าใจระบบตรงนั้นเองพอเราเข้าใจผมสร้างโรงแรมมาผมทำบ้านมาสองหลังอ่ะเริ่มเข้าใจละก็เริ่มแบบโอเคถ้าเราอยากได้อย่างที่เราต้องการจริงๆเราก็ต้อง manage มันเองนะ
อืมก็หวังว่าเนาะสิ้นปี
สิ้นปีฮะหวังว่า
จะได้อยู่กัน
ครับ
ก็นั่นแหละ
โอเคจ้าจบแล้วถ้างั้นบ๊ายบายนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบ้านเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอก
ได้เลยขอบคุณ
โอเคครับ